กระบะผ่อนถูกๆ งวดเบาๆ เพียง 6,500 ตลอดอายุสัญญา ได้คันนี้ไปเลย Isuzu D-MAX Hi-Lander 1.9 ปี 2017 คันนี้สวยแบบเดิมๆอีกแล้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟตัดหมอก ได้แม็กเดิมๆ เป็นตัวสูง รถร้านเรารับประกันไม่ชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟไหม้มาแน่นอน ท้ายแน่นๆ ไม่มีชนท้ายมาแน่นอน เรามาดูภายในกัน ภายในสวยสะอาดมาก คันนี้ได้เบาะผ้าโทนสีดำ คันนี้ได้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ระบบทุกอย่างใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเจี๊ยบ รับประกันไมล์แท้ ไม่มีกอไมล์ เครื่องยนต์เดิมๆ 1.9 เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ไม่รั่วไม่ซึม รับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล ราคาถูกสุดๆสำหรับเดือนนี้เพียง 359,000 บาท ผ่อนงวดละ 6,500 บาท ตลอดอายุสัญญา ออกรถภายในเดือนนี้ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการ เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้าน2เส้นซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทรมาที่เบอร์ 0647879888 มีคันเดียวรีบมา